ที่ต่อคลิปหนึ่งลูกชิ้นด้วยเนี่ย
เอาก็ดังนี้ครับ
พ่อไปยังค่ะพ่อนั่งเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ้ยวันเกิดมันก็สดใสแท้วันนี้แม่ วันเกิดมันก็สดใสแท้
สวัสดีครับพี่แป๋ว
สวัสดีค่ะผู้จัดการ
เย้เย้เย้
เย้เย้
โอ้ยกระเป๋าค่อยๆไม่ได้
หนูจะไปทีที่บ้านตอนนี้ก็ได้ ไปที เอามาเลยค่ะไปไหน เอาไปไป ไปไหนไปไหน
กรรมการมาเปิดงานอยู่
เอาไปไหน
ใช่ไหม
ไปทีไปที
อย่าบอกเด้อหาทางออก
ลำเพลิน
ไม่ใส่
จะไปใส่
ไปไหนอะ
ไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะเฮ็ดเฮ็ด
มา ไปที
กลัว กลัวกลัว
มาได้ขวัญเอ้ยไปดูที ไปไปไปดูหน้าเวทีไปดูหน้าเวที หนูไปดูหน้าเวที
นึ่งลูกชิ้นไหม
เย้ไปดูหน้าเวทีไปดู
เกิดไหม เป่าเค้กไหมเป่าเค้กไหมพี่ต้นเองไหม
เป่าเค้กด้วย
ใช่ใช่วันอาทิตย์
ลำเพลิน ลำแพนลำเพลินไปไหนละ
สมาคม ท่านปลัดประจักษ์คุณอาศรีครับ ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล
ลำแพนวันนี้มันเกิดลำแพนนะครับ ทุกคนครับวันนี้ลำแพนมาหาพ่อโจด้วยนะครับ
นายกเทศมนตรีตำบลโนนสวง ประธานชมรมนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดร้อยเอ็ด รู้สึกเป็นเกียรติ และมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเชิญมาเป็นประธาน ในการเปิดงานหมอลำ ที่ดีที่สุดที่ใหญ่ที่สุด สาวน้อยเพชรบ้านแพงในวันนี้สวดๆได้มาได้พี่น้องครับเนี่ย ผมกับเพิ่งเห็นเวทีเต็มรูปแบบเมื่อนี้ ถือว่า เป็น เวทีที่ยิ่งใหญ่ สถานที่ที่กว้างขวาง เหมาะสมสำหรับที่ท่านคณะกรรมการรพช.เลย ได้จัด หมอลำที่ดีที่สุดให้พี่น้องขอเสียงตบมือให้คณะกรรมการทุกท่านนะครับ ครับพี่น้องครับ มื่อนี้ก็ดีใจพี่น้องก็รอคอยจักหน่อยหนึ่งวัน
เสียกับกางเกงนี่เสื้อ
อีกบ่ซาบ่เร็วก็สิรับฟัง หมอลำ ที่ดีที่สุด ถือว่าวัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้ ก็เพื่อ สมทบทุน รายได้ส่วนหนึ่งก็เข้ากองทุน สมาคม รพช.ร้อยเอ็ด ซึ่งมีสมาชิกก็เป็น ในจังหวัดของเฮาทั้งหมด ผมในฐานะประธานชมรมนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็สิผลักดัน สมาชิก ให้เข้าร่วม รพช. ให้ได้หลายที่สุด มากกว่าที่เป็นอยู่อีกครับ เพราะว่า ในแต่ละท้องถิ่นเนี่ย ก็ถือว่ามีสมาชิกอยู่แล้ว ก็สิผลักดันให้สมาคมเฮานี่ ยิ่งใหญ่เป็นที่พึ่งพาอาศัยของท้องถิ่นทั้งหมดในจังหวัดให้ได้ครับพี่น้องครับ ครับ มื้อนี้ก็ ขอขอบคุณพี่น้อง ที่มาร่วมงาน มารับชมรับฟังหมอลำในวันนี้ ผมทัศนีชัยรัตน์ก็บ่มีหลาย ก็ดีใจแทน พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่มีคณะกรรมการ รพช. ที่เป็นห่วงพี่น้องได้จัดงานสมทบทุนขึ้นในวันนี้ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงครับพี่น้องครับ วันที่ 10 มิถุนายน 2567 สาวน้อยเพชรบ้านแพง เจอกันที่เมืองสรวงครับ บุญบั้งไฟ 10 มิถุนายนนะครับเด้อ ขอเรียนเชิญพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ
ขวบแล้วนะ
มื้อนี้ก็บ่มีหลาย ก็ขออำนวยอวยพรให้พี่น้องที่มาร่วมงานในมื้อนี้ ก็จงมีแต่ความสุขความเจริญ สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่าง
หวยออกอะไรลูก
ผู้ที่มาร่วมงานมื้อนี้
แม่พร้อมเด้อ
ทำบุญ 100 ก็ขอให้ได้ล้านกลับคืน เบิดทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อพี่น้องครับ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วย ก็มีเงินมีคำใช้ตลอดปี และตลอดไป
ทำไมเหรอ ไปเที่ยวอะ
บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ผมขอเปิดการแสดงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ณ บัดนี้ครับ
ขอบคุณท่านแทนนะครับ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลหนองสวง
สวัสดีจ้า นางเอกมา
แล้วนะครับ ขอมอบเวทีให้กับคณะหมอลำนะครับ
สวัสดีจ้า
มอบเวทีต่อเลยครับ เชิญคณะกรรมการ ลงเวทีครับ
เฮ้ย โอ้
แค่ดูนะ มันจะ
อ้าว
อุ้ย อุ้ยสวยจัง
ป้าเขาจุดพลุฉลองวันเกิดให้เราเพียง
โอ้ยฉลองวันเกิดลำแพน
แม่ แม่
ปาด
แพ
ไม่เชื่อเลย
้
โอเค
เจ้าภาพรู้ได้ไง
จ้าลูกๆสวัสดีค่ะคุณแม่
จ้างมาสาวหน่อยตัวนี้วันเกิดเพิ่นจุดพลุให้พร้อม
เอาจ้าสวัสดีค่ะ
อลังการคักหลานสาวข่อย
โอ้ยชุดแม่
คนขึ้นหน้าบูดแค่น้อยบ่ได้ขึ้นห้านมา
ชุดแม่เอาวันเกิดเพิ่นเนาะมันยืดบ่นี่แมนแมนแมน
เด็กดีนะ แกบอกน้ำยากแค่ว่าค่าน้ำมือกับอารมณ์ดี
อุ้ย
แต่ลง
มาอีกแล้วมาอีกแล้วแพนมาอีกแล้ว
สวย
นิ่ง
สวย
นิ่งแห้งบนนี่
นี่มื้อนี้วันเกิดเพิ่นนะครับ
มาหาน้าแปงไหม
วันที่
ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับพิธีการกล่าวเปิดงานของท่านประธานชมรมนะครับวันนี้ขอบคุณเป็นอย่างสูงสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนกับลูกหลานสาวน้อยภายในมีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งมาเป็นดอกไม้ประดับงานสำหรับรอบค่ำคืนนี้นับจากนาทีนี้เป็นต้นไปเป็นหน้าที่ของทีมงานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
17 ธันวานะครับ
บริษัทคำคูณศรีสุขจำกัด สื่อโฆษณาสื่อมีเดียที่ได้มาตรฐานในการผู้เชี่ยวชาญร่วมกับปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณเครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสมขวดใหญ่แค่10 บาท วิวแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลกดาวน์โหลดบนมือถือดูผ่านเว็บได้ทุกที่ VIUR ก็อยู่ใครๆก็วิวได้ อาบน้ำครั้งคาใดฟองสบู่เยอะสะอาดตัวสบายกายผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงอ่อนสวยจริงต้องอิงอ่อน ฝ่ายลาว น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นสีไหลหอมสดชื่นนาน3เท่าผ้านุ่มฟูรีดเรียบง่ายใช้ได้ทั้งครอบครัวผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับลำเพลินไอดอลโชว์
ขอให้แดนเซอร์ไปเบิ่งก่อน